โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ช่องทางในการสร้างรายได้จากคอร์สออนไลน์นะครับใครที่ไม่รู้ว่าจะสอนอะไรดีนะครับไม่รู้ว่าจะสอนเรื่องนั้นดีไหมเรื่องนี้ดีไหมเนี่ยเดี๋ยวมาฟังนะครับผมสรุปให้ สาม ช่องทางที่เราสามารถเลือกหัวข้อในการสอนนะทำเป็นคอร์สออนไลน์ของตัวเองได้ด้วยนะครับอ่ะข้อแรกเนี่ยคือเราเลือกจากสิ่งที่ตลาดต้องการก่อนนะครับเราจะต้องดูว่าตอนนี้ตลาดกำลังต้องการอะไรนะครับคนกำลังต้องการเรื่องนี้ไหมคนกำลังต้องการหัวข้อนี้ไหมนะครับโดยดูจากกระแสในของตลาดแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะเราก็อาจจะต้องใช้เครื่องมือในการช่วยค้นหา keyword ต่างๆนะครับอย่างเช่นตัว Uber Suggest เนี่ยนะครับเราอาจจะไปเข้าไป search keyword ต่างๆก็ได้ว่าคนกำลังมีความต้องการเรื่องนี้ไหมต้องการค้นหา keyword นี้มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามีความต้องการมากเราก็เอามาทำเป็นคอร์สออนไลน์ได้นะครับและถ้าเรายังไม่มีความรู้เรื่องที่เราจะสอนเลยล่ะเราจะมาทำเป็นคอร์สได้ไหมนะคำตอบก็คือเราก็อาจจะต้องพัฒนาตัวเองเนี่ยให้เป็นสิ่งที่เรียกว่า research expert นะครับคือคนรวบรวมสรุปข้อมูลมานะคือ expert ในการ research ข้อมูลต่างๆนะครับเรารวบรวมจากรวบรวมข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้บวกกับเอามาทดลองนะครับทดลองของตัวเองทดลองกับตัวเองก่อนแล้วก็ใส่ประสบการณ์ของตัวเองลงไปเนี่ยแน่นอนเราก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็นคอร์สออนไลน์ได้แล้วครับนะนี่คือวิธีแรกและวิธีที่สองเนี่ยเราเลือกจากสิ่งที่ตัวเองถนัดอยู่แล้วนะครับแบบนี้เรียกว่า result expert นะครับคือเรามีผลลัพธ์ด้านไหนล่ะเรามีผลลัพธ์เรื่องอะไรล่ะเราก็เอามาสรุปข้อมูลนะครับสรุปข้อมูลให้เป็นคอร์สออนไลน์ก็ได้นะครับอย่างเช่นใครเก่งโปรแกรมตัดต่อวิดีโอเนี่ยก็มาสอนเรื่องของการตัดต่อได้พวก technical skill ทั้งหลายเนี่ยนะครับแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็น result expert คือมีผลลัพธ์กับสิ่งนี้แล้วอ่ะอย่างตัวอย่างของผมเนี่ยคอร์สออนไลน์คอร์สหนึ่งของผมเนี่ยผมสอนสร้างหน้าร้านสร้างร้านค้าใน Metaverse นะครับนั่นก็แปลว่าผมมีทักษะในการสร้างหน้าร้านตรงนี้ได้นะครับผมก็เอามาสรุปข้อมูลให้ทำเป็นคอร์สให้นะครับคือพูดง่ายๆสรุปขั้นตอนให้อ่ะนะครับสรุปเป็น how to หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับบวกกับประสบการณ์ของเรานะเพราะคนจะซื้อ how to นั่นเองคนจะซื้อวิธีการแก้ปัญหานะครับคนที่อยากที่จะพาธุรกิจเข้าสู่ Metaverse เนี่ยนะครับเขาแน่นอนตอนแรกเขายังไม่รู้ใช่ไหมว่าจะต้องทำยังไงนะผมมาสรุปข้อมูล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้แบบนี้ก็ทำเป็นคอร์สออนไลน์ได้นี่คือการเลือกจากสิ่งที่ตัวเองถนัดนั่นเองครับและข้อที่สามเนี่ยเลือกจากสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนรู้นะครับแบบนี้แปลว่าอะไรแบบนี้แปลว่าเราอยากจะเก่งเรื่องไหนขึ้นครับเราอยากจะเรียนรู้เรื่องไหนมากขึ้นเนี่ยเราก็ปักธงไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ไป research ข้อมูลมานะครับไปทดลองต่างๆนะครับคือเขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยนั่งเรียนแค่เรียนแค่อ่านแค่จดเลคเชอร์เนี่ยเราจะมีความเข้าใจแค่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับและถ้าเราเนี่ยลงมือปฏิบัติมันจะมีความเข้าใจในเรื่องนั้นมากขึ้นประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราสอนคนอื่นนะครับเราจะมีความเข้าใจเรื่องนั้นมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทะลุ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยอ่านะครับนั่นแปลว่าอะไรครับเราอยากจะเก่งเรื่องนี้ใช่ไหมเราอยากจะพัฒนาตัวเองเรื่องนี้ขึ้นเราจงปักธงไว้เลยว่าเดี๋ยวเราจะทำคอร์สเรื่องนี้ออกมานะครับเราจะเอาความรู้เอาสรุปข้อมูลเนี่ยมาสอนนะครับมาทำเป็นคอร์สสอนคนอื่นด้วยแต่แน่นอนครับเราก็จงไป เรียนรู้ศึกษาเรื่องนั้นก่อน แล้วก็เอามาทดลองกับตัวเองก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ว่าไป แล้วก็ใส่ประสบการณ์ของเราเข้าไปไงนะครับเสร็จแล้วเราก็ตกผลึกใช่ไหมสรุปรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาทำเป็นคอร์สสอนคนอื่น แน่นอนว่าเราจะเก่งขึ้นด้วย และก็มีรายได้จากคอร์สออนไลน์นั้นด้วย แบบนี้ดีไหมครับนะนี่ก็คือ สาม ช่องทางที่ผมรวบรวมสรุปมาให้นะวิธีการสร้างรายได้จากคอร์สออนไลน์ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ